อิจฉาทั้งประเทศ คู่รักดาราดัง แต้มบุญสูง มาร์ค ต้วน มาทานอาหารที่ร้าน อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานาน มีโมเมนต์น่ารักให้เห็นอยู่เรื่อยๆ สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มชื่อดัง แม็ค-วีรคณิศร์ กาญจนวัฒนากูล และแฟนสาว ได๋ได๋-นฤมาศ สงวนผลไพโรจน์ เป็นคู่รักที่อายุห่าง 8 ปี แต่ไม่มีอุปสรรคในความรักของพวกเขาเลย พากันซัพพอร์ตกันอย่างดีมากๆ ล่าสุดพบว่าทั้งคู่นั้นแต้มบุญสูงมาก เมื่อศิลปินระดับโลก มาร์ค ต้วน หรือมาร์ค ก็อตเซเว่น มารับประทานอาหารที่ร้านเล้งมังกร สาวได๋ได๋ได้โพสต์ลงอินสตาแกรมถ่ายรูปคู่ระบุแคปชั่นว่า น่ารักอะแม่ พี่มาร์คมากิน เล้งมังกร อยากกรี๊ด complete แล้วครับ ในขณะที่หนุ่มแม็คถ่ายรูปคู่เช่นกัน พร้อมแคปชั่นบอกว่า ชีวิตมีอะไรที่ complete กว่านี้อีกไหม นี่คือของขวัญปีใหม่สำหรับผมครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ดีใจที่ได้ดูแลน้องมาร์คครับ